การเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราให้ดีขึ้นในช่วงโควิด สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่แบบนี้ เราสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังทำงานอย่างหนักอยู่ตอนนี้ ได้โดยการหลีกเลี่ยงไม่ไปในที่เสี่ยง หมั่นล้างมือให้สะอาดเว้นระยะห่างระหว่างกัน แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่เราสามารถทำได้ นั่นก็คือการเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายเราให้แข็งแรง ภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ดีครับ จะป้องกันการติดเชื้อ ช่วยต้านทานโรคไม่ให้ลุกลาม ช่วยกำจัดเชื้อโรคให้หมดไปในที่สุด เราจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นได้อย่างไรบ้าง ผมมี หก ข้อมาฝากแบบนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ เริ่มจากการทำให้สภาพจิตใจแจ่มใสก่อน มีการศึกษาบอกว่าความเครียดและความกังวลจะทำให้การทำงานของเม็ดเลือดขาวลดลงครับ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราทำงานได้น้อยลงกว่าปกติ และทำให้เราติดเชื้อได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่สองครับ ออกกำลังกายอย่างพอเหมาะอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีครับ การออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มการหมุนเวียนของเลือด ทำให้เม็ดเลือดขาวถูกหมุนเวียนไปทั่วร่างกาย และสามารถเก็บกินเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมได้ดีขึ้นครับ ข้อที่สามครับ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง และควรปิดไฟตอนนอนด้วยนะครับ เพราะในขณะที่เราหลับ ร่างกายเราจะผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากความเครียดได้ หากเรานอนไม่เพียงพอ หรือนอนในที่ที่มีแสงสว่าง กระบวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินก็จะถูกรบกวนครับ ข้อที่สี่ครับ หลีกเลี่ยงการใช้สารสเตียรอยด์ต่างๆ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของยากิน ยาชุด ยาลูกกลอน หรือยาสมุนไพรบางชนิดที่เราไม่ทราบที่มาที่ไปนะครับ เนื่องจากสารสเตียรอยด์จะไปกดภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นเหมือนกันครับ ข้อห้าครับ เราควรได้รับแสงแดดอ่อนๆตอนเช้าหรือตอนเย็นอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีครับ เนื่องจากร่างกายเราต้องการแสงอาทิตย์เพื่อกระตุ้นการทำงานของสารเคมีต่างๆ เพื่อช่วยรักษาสมดุลของระบบภูมิต้านทานโรค และช่วยสร้างวิตามินดี ที่จะช่วยทำให้กระดูกและร่างกายเราแข็งแรงครับ ข้อหกครับ สุดท้ายเรื่องการรับประทานอาหาร เราควรเน้นอาหารที่มีโปรตีน วิตามิน A B C รวมถึงธาตุเหล็กและสังกะสีอย่างเพียงพอ เพื่อช่วยส่งเสริมและกระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกันของร่างกายเราให้สูงขึ้น ดื่มน้ำสะอาด อย่างน้อยวันละ หนึ่งลิตรครึ่งถึง สอง ลิตร หลีกเลี่ยงอาหารที่ปนเปื้อนด้วยสารเคมี หรือสารกันบูดต่างๆ เพราะการรับประทานอาหารเหล่านี้จะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อกำจัดสารเคมีเหล่านี้ออกไปจากร่างกายครับ ทั้ง หก ข้อนี้ครับ ถือเป็นการช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายเราให้แข็งแรงขึ้น นอกเหนือไปจากการใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างระหว่างกันและหมั่นล้างมือ ถ้าทำแบบนี้ได้ เราก็จะห่างไกลจากโรคโควิดมากขึ้นครับ